มา หน้าฝนน้ำท่วมนะครับนะมีคนอยากให้สอนดูรถน้ำท่วม ว่าดูยังไงนะครับผ่านน้ำมาแช่น้ำยังไงนะครับต้องบอกก่อนนะครับนะว่ารถโดยมากนะครับ 80% ต้องเคยผ่านน้ำกันหมดเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองฝนนะครับมันมีโอกาสที่จะท่วมได้หลุมเล็กหลุมน้อยอะไรนะครับแอ่งเอิงเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้แต่สิ่งที่วงการรถนะครับเขายอมรับได้วิธีการดูการเลือกสรรรถนะครับมาดูตามผมนะเดี๋ยวผมจะแนะแนวทางของพ่อค้าให้ข้อแรกนะครับจำไว้เลยเวลาคุณไปซื้อรถนะครับสมมติไม่ได้รื้อเนาะให้เอาไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปใต้เนี้ยทั้งสองข้างนะครับส่องเข้าไปใต้คอนโซลทั้งสองข้างนะครับข้างในนี้นะครับนะบอกนะใต้คอนโซลจะมีน็อตอย่างน้อยประมาณ 30-40 ตัวถ้าน็อตเป็นสนิมนะครับน็อตบินหัวบินเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่น็อตแววเลยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ทั้งชุดเลยนะครับแบบนี้พ่อค้าจะต้องระวังกันนะพ่อค้าจะต้องระวังกันและอีกอย่างนะครับก็คือใต้เบาะนะครับนะเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเหล็กนะครับนะมีเหล็กมีลวดพวกเนี้ยพยายามนะครับอย่าให้เป็นสนิมแต่เป็นได้บ้างนะครับรถเก่าๆเป็นได้แต่ไม่เยอะนะครับเป็นได้สัก 10-20% นะครับแต่ถ้าเปิดออกมาแล้วแดงแจ๋เลยนะครับหน้าใต้เบาะนี้นะครับฟองน้ำนะครับเป็นคราบก็ให้ระวังนะครับจะไปสรุปว่ารถเขาจมน้ำมาอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องดูหลายอย่างประกอบนะครับเหมือนเราเข้าไปเลือกซื้อรถตามเต็นท์นะครับนะอยากดูให้ลึกกว่านั้นไม่ยากนะครับก็แค่ถกต้องถกอ่ะจริงๆนะครับนะต้องถก นี่ ถกขึ้นมาดูนะครับตามขอบตามช่องอะไรพวกนี้นะครับนะอย่ามีสนิมจริงๆอะดึงพรมขึ้นเลยเนี่ยพอออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับพอรื้อออกมาเนาะมันจะเป็นแบบนี้เราสามารถดูได้นะครับใต้พรมนะครับนะพยายามอย่าให้เป็นสนิมอย่าให้เป็นคราบน้ำนะครับแค่นี้ก็จะดูได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้รถน้ำท่วมเยอะนะครับเพราะว่าฝนแรงนะครับนะเมืองเราเนาะก็ฝากความรู้นี้ไว้ถ่ายทอดกันนะครับนะเอาไว้เป็นวัคซีนป้องกันรถจมน้ำพยายามอย่าให้เจอสนิมเยอะๆช่วงลงช่วงล่างคัดทรงคัดซีนะครับสนิมได้สนิมขุมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่าเป็นสนิมทั้งชิ้นทั้งอัน นี่นะครับอีกอาการหนึ่งเนาะที่พบเห็นกันบ่อยสำหรับรถลุยน้ำนะครับนะหรือว่ารถจมน้ำมาเนาะที่เป็นจุดหนึ่งนะประมาณสัก 5% 10% นะครับก็คือไฟโชว์รูปเครื่องสตาร์ทแล้วรูปเครื่องไม่หายไปนะครับนะมีโชว์รูปเครื่องอยู่ให้ระวังนะครับบางครั้งนะครับมันเกิดจากสาเหตุของเซ็นเซอร์เนาะเซ็นเซอร์มันโดนน้ำเนาะ ทำให้มันช็อตแต่ทำให้มันเสียแล้ว บางคันนะครับเซ็นเซอร์ใต้ท้องรถตามท่อ ABS นะครับมันมีเยอะเนาะเปลี่ยนไม่หมดพอขายไปตามนั้นพอเราไปถามว่าพี่ครับทำไมรถพี่ขึ้นรูปเครื่องเขาจะชอบพูดคำนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนไอ้นู่นก็หายไปเปลี่ยนไอ้นี่ก็หายอะไรประมาณนั้นนะครับต้องบอกนะว่าเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากติดตามนะครับเราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ TikTok นะครับเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ